It's every guy's worst nightmare getting accused like that.
Can you guess what every woman's worst nightmare is? I wanted to be a doctor my whole life.
คุณเคยสงสัยไหมครับว่าเวลามีเหตุการณ์ที่ผู้หญิงถูกทำร้ายโดยผู้ชาย ทำไมสังคมมักจะหันไปปกป้องผู้ชายด้วยข้ออ้างว่าเขายังมีอนาคตที่สดใสมากกว่าจะปกป้องเหยื่อ นี่แหละคือคำถามหลักที่ Promising Young Woman สองพันยี่สิบ ของผู้กำกับ Emerald Fennell หยิบขึ้นมาเขย่าใจคนดู หนังเรื่องนี้เป็นทั้งการเสียดสี สะท้อน และท้าทายระบบที่เอื้อในการใช้ความรุนแรงทางเพศให้ถูกปัดตกไปอย่างง่ายดาย ผ่านตัวละครเอก Cassie ที่นำแสดงโดย Carey Mulligan และในการแสดงที่ทรงพลัง อันตราย และเต็มไปด้วยเสน่ห์นี้ หนังใช้โทนภาพที่สวยหวาน สดใส มีสีชมพูพาสเทล ตัดกับความจริงที่มืดหม่นอย่างรุนแรงอย่างจงใจ เพื่อบอกว่าเบื้องหลังภาพลักษณ์ที่ดูปลอดภัยนั้น มันคือความจริงที่น่ากลัวซ่อนอยู่ และนี่คือหนึ่งในหนังที่ไม่เพียงกวาดคำชื่นชม แต่ยังสร้างแรงถกเถียงครั้งใหญ่ในวงการภาพยนตร์ จนถึงขั้นคว้ารางวัลออสการ์สาขาบทดั้งเดิมยอดเยี่ยมมาได้
Lately, I've been feeling like I might want to get back into it. If I hear that one more time, I have to give him the benefit of the doubt.
Part หนึ่ง ตัวหนังผู้กำกับนักแสดงและรางวัล Promising Young Woman เป็นผลงานกำกับเรื่องแรกของ Emerald Fennell ที่หลายคนอาจจะคุ้นชื่อจากการเป็นนักแสดงและนักเขียนซีรีส์เรื่อง Killing Eve มาก่อน เธอหยิบประเด็นที่สังคมส่วนใหญ่มองข้าม เรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศ และการที่สังคมมักจะหันไปปกป้องผู้ชายที่ยังมีอนาคตมากกว่าเหยื่อ มาเล่าในสไตล์ที่ทั้งแสบคันและหวานขม สิ่งที่ทำให้หนังโดดเด่นคือการตีความแนวใหม่ Revenge Film และแทนที่เราจะเห็นในฉากบู๊ ดิบ เถื่อน ผู้กำกับเลือกใช้โทนภาพสดใส เพลง ป๊อปหวานๆ ตัดกับเนื้อหาที่ขมขื่น ทำให้หนังทั้งสวยงามและสะเทือนใจไปพร้อมๆกัน นักแสดงคือ Carey Mulligan รับบท Cassie หญิงสาวที่ชีวิตเหมือนหยุดอยู่กับที่หลังเพื่อนสนิทถูกทำร้าย เธอแสดงได้ทั้งเฉียบคม ความเจ็บปวด และเสน่ห์ที่น่าหลงใหลจนคนดูจับตาไปทุกฉาก ร่วมด้วยโบ เบิร์นแฮม ที่รับบท Ryan ผู้ชายอบอุ่นที่กลายเป็นความหวังใหม่ในชีวิตของ Cassie แต่ก็เป็นตัวละครที่สร้างคำถามสำคัญในเรื่องเหมือนกัน นอกจากนี้ยังมีนักแสดงสมทบที่คัดมาอย่างตั้งใจ ทั้ง Alison Brie Connie Britton Jennifer Coolidge Laverne Cox และ Clancy Brown แต่ละคนมีบทบาทเล็กๆ ที่สะท้อนความจริงของสังคมได้อย่างเจ็บแสบ ด้านรางวัล หนังเรื่องนี้เข้าชิงออสการ์ถึง ห้า สาขาใหญ่ ได้แก่ ภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ผู้กำกับยอดเยี่ยม นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม บทดั้งเดิมยอดเยี่ยม และตัดต่อยอดเยี่ยม และคว้ามาได้หนึ่งรางวัล คือออสการ์สาขาบทดั้งเดิมยอดเยี่ยม ซึ่งถือว่าเป็นการยืนยันว่าหนังไม่ใช่แค่ดราม่าแก้แค้นธรรมดา แต่คือผลงานที่มีพลังและคุณค่าในวงการหนังอย่างแท้จริง
Why do you guys have to ruin everything? We were kids.
What are you gonna do?
I don't know.
Part สอง การเริ่มต้นของเรื่อง หนังเปิดมาด้วยฉากที่ชวนสะดุ้งและตั้งคำถามกับผู้ชมทันที เราเห็น Cassie นั่งอยู่ในบาร์ ทำตัวเหมือนผู้หญิงเมาหนัก แทบเดินไม่ได้ และแน่นอนว่ามีผู้ชาย ใจดี เข้ามาช่วยเธอพากลับบ้าน แต่ความจริงแล้วนั่นคือกับดักที่ Cassie วางไว้ เธอทำทีเป็นเมาเพื่อทดสอบว่าผู้ชายที่บอกว่าอยากช่วยจริงๆ จะหยุดแค่ไหน หรือเกือบทุกครั้งคำว่าช่วยกลับกลายเป็นฉวยโอกาส และในจังหวะที่อีกฝ่ายหนึ่งกำลังจะก้าวข้ามเส้น Cassie ก็เผยให้เห็นว่าไม่ได้เมาเลย และเธอทำทั้งหมดเพื่อให้ผู้ชายคนนั้นเผชิญหน้ากับความจริงของตัวเอง ว่าที่เขาคิดว่าเป็นคนดี จริงๆ แล้วก็ไม่ได้ต่างอะไรจากคนอื่นที่พยายามใช้ความเปราะบางของผู้หญิงเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง ฉากเปิดเรื่องนี้จึงเหมือนกับ statement ของทั้งหนัง ที่บอกว่า Promising Young Woman ไม่ใช่หนังแก้แค้นที่เราจะเห็นรูปแบบเดิมๆ แต่มันจะเล่าเรื่องการต่อสู้เชิงจิตวิทยา และการใช้สังคมเป็นสนามทดสอบศีลธรรม และตรงนี้เองเราก็ได้เริ่มเห็นภาพของชีวิต Cassie ในตอนกลางวัน เธอทำงานในร้านกาแฟ ดูเหมือนหญิงสาวธรรมดาที่ใช้ชีวิตเรื่อยๆ แต่ในยามค่ำคืน เธอคือคนที่กำลังต่อสู้ในโลกใบนี้ในแบบของตัวเอง
Didn't go with her. You gotta let it go. All the time. Who needs brains? They never did a girl any good. I'm so sorry.
Part สาม ปมในอดีต เมื่อเราค่อยๆรู้จัก Cassie มากขึ้น หนังเปิดเผยว่าชีวิตของเธอไม่ได้ติดอยู่กับอดีตเพราะตัวเอง แต่เพราะนีน่าเพื่อนสนิทที่สุดที่เธอรักเหมือนครอบครัว วันหนึ่งในสมัยเรียนแพทย์ นีน่าถูกเพื่อนชายในกลุ่มข่มขืนในปาร์ตี้ โดยมีเพื่อนๆคนอื่นยืนดูหรือแม้แต่หัวเราะไปด้วย แต่สิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่าก็คือ ระบบที่ควรปกป้องเหยื่อกลับเพิกเฉย มหาวิทยาลัยปัดปัญหา ทนายหาทางช่วยผู้กระทำ และแม้กระทั่งเพื่อนผู้หญิงบางคนก็เลือกที่จะไม่ยุ่ง บางคนยังบอกด้วยซ้ำว่าก็เธอเมาเอง คำเหล่านี้ไม่ต่างอะไรจากการตอกย้ำให้นีน่าเงียบและจมอยู่กับความเจ็บปวด จนสุดท้ายเธอไม่สามารถมีชีวิตต่อไปได้ เหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่ทำลายนีน่า แต่ยังทำให้ Cassie สูญเสียเป้าหมายในชีวิต เธอเคยเป็นนักศึกษาแพทย์หัวกะทิ แต่ก็เลือกจะลาออก กลายเป็นคนที่ดูเหมือนใช้ชีวิตอย่างไร้ทิศทาง แต่ในความจริง เธอกำลังแบกรับหน้าที่แทนเพื่อน หน้าที่ในการทำให้ทุกคนที่มีส่วนร่วมในวันนั้นต้องเผชิญกับความผิดที่พวกเขาเลือกที่จะลืม สิ่งที่เจ็บปวดคือ Cassie เองก็เหมือนติดอยู่ในระหว่างสองโลก โลกหนึ่งคือโลกที่เธอควรเดินต่อไป ใช้ชีวิตปกติ อีกโลกหนึ่งคือโลกของความยุติธรรมที่นีน่าไม่เคยได้รับ เธอเลือกที่ยืนอยู่บนโลกที่สอง และนี่คือจุดเริ่มต้นของภารกิจการล่าของเธอ
Why I dropped out.
I'm not the only one who didn't believe it.
We get accusations like this.
What happened?
I left under unusual circumstances. You remember what happened, right?
Part สี่ ความสัมพันธ์ใหม่ ท่ามกลางชีวิตที่เต็มไปด้วยความมืดมน แคสซี่ได้พบกับไรอัน อดีตเพื่อนร่วมรุ่นสมัยเรียนแพทย์ ที่ปัจจุบันกลายเป็นคุณหมอหนุ่มบุคลิกอบอุ่น ร่าเริง และดูเหมือนจะไม่เหมือนผู้ชายธรรมดาทั่วไปที่เธอเคยเจอมาก่อน การเจอกับไรอันทำให้โลกของแคสซี่ที่เคยขมขื่นมีแสงสว่างเล็กๆส่องเข้ามา ในตอนแรกแคสซี่ตั้งกำแพงสูง เธอมองความสัมพันธ์แบบไม่ไว้ใจ แต่ไรอันกลับค่อยๆทำให้เธอหัวเราะ มีความสุข และกลับมารู้สึกเหมือนกับผู้หญิงธรรมดาอีกคนหนึ่ง ซึ่งตรงนี้หนังเหมือนจะบอกว่าบางทีเธออาจมีโอกาสในชีวิตที่จะเริ่มต้นใหม่ได้ และเราจะเห็นแคสซี่ค่อยๆเปิดใจ และยอมปล่อยให้ไรอันเข้ามาในโลกที่เธอเคยปิดตาย ความรักครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องโรแมนติกธรรมดา แต่มันเป็นบททดสอบครั้งสำคัญว่าแคสซี่จะยอมปล่อยมือจากอดีตหรือไม่ หรือจะยอมเดินออกจากวงการในการแก้แค้นที่กัดกินเธอมาตลอดหรือเปล่า แต่ที่สำคัญไรอันยังเป็นสัญลักษณ์ของความหวังใหม่ คือภาพแทนของคำถามว่าผู้ชายที่ดีจริงๆมีอยู่จริงหรือเปล่า หรือสุดท้ายแล้วทุกคนก็เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมการเพิกเฉยต่อความรุนแรงทางเพศไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ช่วงนี้หนังทำให้ผู้ชมเองก็ถูกทดสอบไปพร้อมกัน แคสซี่ ที่พวกเราอยากจะเชื่อว่าบางทีไรอันอาจจะเป็นคนที่แตกต่างจริงๆ และเป็นคนที่แคสซี่คู่ควรที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วย
Cassandra? We were in class together at Forest. You would have been a great doctor.
What's my name? Sorry, maybe that one's too hard.
Part ห้า แผนการแก้แค้น เมื่อเรื่องราวดำเนินไป เราจะเห็นว่าชีวิตของแคสซี่ไม่ได้วนอยู่แค่การล่าผู้ชายแปลกหน้าตามบาร์ แต่เธอเริ่มขยับเกมใหญ่ขึ้น เพื่อเผชิญหน้ากับคนที่มีส่วนทำให้นีน่าต้องพังทลาย เธอเริ่มจากแมดิสัน เพื่อนผู้หญิงสมัยเรียนที่ครั้งหนึ่งเคยเพิกเฉยต่อการขอความช่วยเหลือของนีน่า แคสซี่นัดเธอมากินข้าว พูดคุย และใช้แผนการหลอกว่าแมดิสันอาจจะถูกวางยาเพื่อให้เธอได้ลิ้มรสความกลัวแบบที่นีน่าเคยเจอ แม้แคสซี่ไม่ได้ทำร้ายจริง แต่เพียงแค่สร้างประสบการณ์เล็กๆ แค่นี้ก็พอทำให้แมดิสันหวั่นไหว และกลับไปคิดทบทวนต่อสิ่งที่เธอทำ จากนั้นแคสซี่ยังไปหาดีน วอลเกอร์ อาจารย์ใหญ่ของมหาลัย ซึ่งในอดีตเคยปัดเรื่องคดีของนีน่าทิ้งไปง่ายๆ โดยให้เหตุผลว่าไม่อยากทำลายอนาคตของเด็กผู้ชายที่มีอนาคตสดใส แคสซี่ใช้กลยุทธ์เล่นงานทางจิตใจ ด้วยการบอกว่าเธออาจพาลูกสาวของดีนไปอยู่กับผู้ชายแปลกหน้า เพื่อให้ดีนรู้ซึ้งว่าความรู้สึกของคนเป็นเหยื่อมันเจ็บปวดแค่ไหน และคนที่แคสซี่เผชิญหน้าซึ่งน่าจดจำมากที่สุดคือ ทนายความจอร์แดน กรีน ที่เคยว่าความและปกป้องผู้กระทำในคดีของนีนา แต่แตกต่างจากคนอื่น จอร์แดนกลับสำนึกผิดจริง ขอแสดงความเสียใจอย่างหนักกับสิ่งที่เคยทำ แคสซี่เห็นความจริงใจนั้น จึงเลือกที่จะไม่ทำร้ายเขาและยุติแผนไว้เพียงตรงนั้น สิ่งที่ชัดเจนคือ แคสซี่ไม่ได้ต้องการฆ่าใคร แต่สิ่งที่เธอทำบังคับให้พวกเขาเผชิญหน้ากับความผิดของตัวเอง ซึ่งหนังทำให้เราเห็นว่าความเงียบ ความไม่สนใจ และการปัดปัญหา ก็มีส่วนฆ่านีน่าไม่ต่างจากคนที่ลงมือจริงๆ
We had a connection.
Okay. How old am I? What are my hobbies?
You are so pretty. I am a nice guy.
Are you?
Part หก จุดหักมุม ในช่วงที่ดูเหมือนว่าชีวิตของแคสซี่กำลังจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น เธอเริ่มมีความสุขกับไรอันมากขึ้น เหมือนว่าในที่สุดเธอก็อาจจะปล่อยอดีตกลับไปใช้ชีวิตอย่างผู้หญิงธรรมดาได้ แต่แล้วหนังก็กลับหักมุมให้คนดูด้วยการเปิดเผยความจริงที่โหดร้าย แคสซี่รู้ว่าไรอันเองก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีของนีน่า เขาไม่ได้เป็นเพียงผู้ชมจากภายนอก แต่เขาอยู่ในห้องนั้นในวันที่ทุกอย่างเกิดขึ้น ถึงแม้เขาอาจจะไม่ได้ลงมือ แต่การที่เขาเลือกจะเงียบและเหมือนทำไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็เป็นการมีส่วนร่วมอย่างเลี่ยงไม่ได้ สำหรับแคสซี่ นี่คือการหักหลังครั้งใหญ่ที่สุด เพราะไรอันเป็นคนที่เธอเริ่มไว้ใจ เขาคือภาพตัวแทนของความหวังใหม่ แต่สุดท้ายเขาก็ไม่ต่างอะไรจากคนอื่น ที่จะเลือกไม่ปกป้องนีน่าเพื่อรักษาตัวเองและความสุขสบายของชีวิต จุดนี้ทำให้แคสซี่และผู้ชมตระหนักว่าผู้ชายดีๆ ที่เธอเฝ้าตามหานั้นอาจไม่มีอยู่จริง และถ้ามีก็หายากเกินกว่าที่จะฝากชีวิตไว้ด้วยได้ หนังเล่นแรงมากกับการทำลายความหวังของคนดู เพราะมันบังคับให้เราย้อนกลับไปมองว่าการเพิกเฉยก็คือการสมรู้ร่วมคิดอย่างหนึ่ง และเมื่อความจริงทั้งหมดเปิดเผยออกมา แคสซี่ก็รู้ว่าหนทางเดียวที่จะทำให้นีน่าได้รับความยุติธรรม คือต้องเผชิญหน้ากับอาร์ล มอนโร ชายที่เป็นผู้กระทำหลักในคืนนั้นโดยตรง
And every week, a nice guy comes over to see if I'm okay.
You okay?
I go to a club. I act like I'm too drunk to stand.
Part เจ็ด ตอนจบและการเสียสละ แคสซี่วางแผนครั้งใหญ่เพื่อไปเผชิญหน้ากับอาร์ล มอนโร ผู้ชายที่เป็นต้นเหตุของโศกนาฏกรรมทั้งหมด เธอปลอมตัวเข้าไปในงานปาร์ตี้สละโสดของเขาในลุคพยาบาลสุดยั่วยวน พร้อมกับกุญแจมือและความตั้งใจแน่วแน่ว่านี่จะเป็นค่ำคืนที่อาร์ลต้องเผชิญหน้ากับความจริงทั้งหมด แคสซี่วางแผนจะบังคับอาร์ลสารภาพความผิด แต่ทุกอย่างกลับตาลปัตรเมื่อแอลใช้ความรุนแรงฆ่าแคสซี่ด้วยการกดเธอให้หายใจไม่ออก ฉากนี้หนังถ่ายแบบเย็นชา ยาวนาน ไม่ตัด และหันกล้องหนี ให้ผู้ชมเห็นวินาทีของการเสียชีวิตของแคสซี่ ซึ่งโหดร้ายจนแทบหายใจไม่ออกตามไปด้วย เช้าวันหนึ่ง แอลและเพื่อนๆ ของเขาพยายามปกปิดศพ ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น โลกยังคงหมุนต่อไป เหมือนกับว่าแคสซี่ต้องตายไปเปล่าๆ แต่จริงๆ แล้ว เธอวางแผนสำรองเอาไว้ทั้งหมดก่อนหน้านี้ เธอส่งหลักฐานวิดีโอและจดหมายไปให้ทนายความจอร์แดนกรีนและตำรวจ เพื่อให้พวกเขาได้ลงมือเปิดโปงความจริงที่แอลและพรรคพวกทำกับนีน่า เธอยังส่งข้อความสุดท้ายไปหาไรอันด้วย ประหนึ่งว่า ฉันรู้ว่าความจริงของเธอคืออะไร และเธอต้องอยู่กับมันตลอดไป ในงานแต่งของอาล ตำรวจก็ปรากฏตัวขึ้นจับกุมท่ามกลางแขกนับร้อย สร้างภาพตัดกันระหว่างพิธีแต่งงานที่ควรเป็นการเริ่มต้นที่สวยงามกับจุดจบของอนาคตที่สดใส จังหวะนี้หนังเล่นกับชื่อเรื่อง Promising Young Woman อย่างเจ็บแสบ เพราะสังคมมักจะใช้คำนี้กับผู้ชายที่ก่ออาชญากรรมว่าเขายังเป็นหนุ่มอนาคตไกล แต่จริงๆ แล้วแคสซี่เองต่างหากที่เป็นหญิงอนาคตไกลที่ต้องสละชีวิตเพราะโลกไม่ยุติธรรมกับเธอและนีน่าเลย ตอนจบทั้งขมขื่นและปลดปล่อยในเวลาเดียวกัน แคสซี่ตาย แต่แผนการของเธอทำให้ความจริงถูกเปิดโปง ทำให้นีน่าได้รับความยุติธรรมในที่สุด
Every week. I said, what are you doing?
Part แปด วิเคราะห์ภาพรวม Promising Young Woman ไม่ได้เป็นเพียงหนังแนวแก้แค้น Revenge Film แต่คือการรื้อโครงสร้างของหนังแนวนี้ใหม่ทั้งหมด เพราะปกติแล้วหนังแนวนี้มักจะเน้นความรุนแรง การฆ่าล้างแค้นแบบตรงไปตรงมา แต่ผู้กำกับ Emerald Fennell เลือกใช้วิธีที่ต่างออกไป เธอเลือกโทนสีพาสเทล เพลงป๊อปสดใส และภาพลักษณ์ที่ดูเหมือนโลกแสนหวาน มาตัดกับความจริงที่โหดร้าย มันเลยยิ่งขับเน้นความเจ็บปวดให้เด่นชัดยิ่งกว่าเดิม หนังยังพยายามให้ไปเจอคำถามสำคัญว่า ใครคือผู้สมรู้ร่วมคิดในความอยุติธรรม ไม่ใช่แค่อาล มอนโรที่เป็นผู้กระทำ แต่รวมถึงทุกคนที่เพิกเฉย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนผู้หญิงที่ไม่ช่วย เหล่าอาจารย์ที่ปัดปัญหา ทนายที่ใช้กฎหมายปกป้องผู้ผิด หรือแม้กระทั่งไรอันที่ดูเหมือนเป็นคนที่ดี แต่เลือกที่จะเงียบ หนังบอกเราว่าการเงียบเฉยคือการทำร้ายไม่ต่างกัน อีกประเด็นที่ทรงพลังคือชื่อหนัง Promising Young Woman ซึ่งสะท้อนกลับไปที่วลี Promising Young Man ที่มักถูกใช้ในคดีจริงๆ เวลาอธิบายผู้ชายที่ถูกกล่าวหาว่าล่วงละเมิดทางเพศ ว่าพวกเขายังเป็นคนหนุ่มอนาคตไกลไม่ควรถูกลงโทษแรง แต่หนังเรื่องนี้ตอกหน้าความคิดนั้นเต็มๆว่า ผู้หญิงที่ถูกทำร้ายไม่มีอนาคตที่สดใสบ้างหรอ ทำไมอนาคตผู้หญิงถึงไม่ถูกปกป้องเหมือนกัน การเสียชีวิตของแคสซี่ในตอนท้ายอาจดูโหดร้าย แต่มันสะท้อนความจริงของโลกใบนี้ ว่าผู้หญิงที่กล้าออกมาเรียกร้องความยุติธรรม อาจต้องจ่ายด้วยราคาที่มหาศาล แต่สิ่งที่เธอทิ้งไว้คือการเปิดโปง และการบังคับให้สังคมต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ไม่อาจปัดตกได้อีกต่อไป ดังนั้น Promising Young Woman ไม่ใช่แค่หนัง แต่มันคือการแถลงการณ์ที่ทั้งเจ็บปวดและแสบสัน ว่าระบบที่เรามีอยู่เอื้อให้ใคร และเหยื่อผู้หญิงต้องทนทุกข์มากแค่ไหน มันคือหนังที่ทำให้ทุกคนดูรู้สึกคับข้องใจ ทั้งสะใจและสะเทือนใจในเวลาเดียวกัน
Hey, you're safe.
What are you doing? Hey, I need to lay down. What are you doing?
It's okay.
Outro นี่คือเรื่องราวของการวิเคราะห์เรื่อง Promising Young Woman ครับ หนังไม่ได้มาแค่เล่าเรื่องการแก้แค้น แต่คือสะท้อนระบบและค่านิยมของสังคม ที่มักจะเลือกปกป้องคนที่มองว่ามีอนาคตสดใส มากกว่าจะยืนข้างผู้หญิงที่ถูกทำร้าย สิ่งที่ทำให้หนังทรงพลัง คือมันไม่ได้สะท้อนใจตรงไปตรงมาเหมือนหนัง Revenge ทั่วไป แต่มันกลับทำให้เราต้องตั้งคำถามกับตัวเองกับสังคมรอบข้างว่า เราเคยเพิกเฉยต่อความยุติธรรมบ้างไหม เราเคยปล่อยให้คำว่าก็เธอเมาเอง กลายเป็นข้ออ้างที่ทำลายชีวิตคนหนึ่งหรือเปล่า แม้แคสซี่จะจากไป แต่เสียงของเธอและนีน่ายังดังก้องอยู่ในตอนจบ เป็นการย้ำว่าการต่อสู้เพื่อความจริงอาจจะโหดร้าย อาจจะต้องจ่ายแพง แต่บางครั้งมันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่อโลกใบนี้ได้รับการเปลี่ยนแปลง สำหรับใครที่ชอบหนังที่ทั้งสวยงามและเจ็บปวด ท้าทายความคิด ขอแนะนำ Promising Young Woman คือเป็นหนึ่งในหนังที่คุณไม่ควรพลาดเลยครับ หากคุณชอบการวิเคราะห์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และคอมเมนต์หนังเรื่องต่อไปที่อยากให้สรุปและวิเคราะห์ให้ฟังครับ หรือสามารถกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมีกำลังใจทำได้ต่อนานๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ